สวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็เราก็อยู่กันใน Ninja Roleplay กันอีกแล้วนะครับก็คือว่าตอนนี้นะครับเมืองเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนอื่นก็จะบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้นะครับเรียกว่ามีการไฟล์เสียเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องราวก่อนหน้านี้ก็คือหายไปทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องราวในเมืองเล็กน้อยแล้วก็แล้วก็จะเป็นเรื่องราวที่ผมไปสอบเป็นเกะนินนะครับเป็นนินจาระดับที่สูงขึ้นจากนินจาปกตินะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเป็นสายนินจาแพทย์นะครับหรือว่าหมอนั่นเองโอเคครับไปดูกันได้เลย อะไรนะมีแมวหลุดไปแล้วครับ
ใช่
แล้วต้องหาที่ไหนครับ
คำไม่หมุนติ้วๆนี่ไง
ผมไปหมุนติ้วติ้วเหรอ หมุนติ้วติ้วเหรอหุ้ย
ทะเลทราย
ฮะเอานี่บอกแล้ว ไปไปไปดูไป
จานหนึ่งสิ
ใครไปหาแมวบ้าง มีใครไปหาแมวด้วยกันไหมทะเลทรายไหนเอ่ย โอเคต้องไป teleport สินะไปดูแป๊บเราจะไปหาแมวกันนะครับตอนนี้นายแพทย์เตรียมออกหาแมวคือท่านไดเมียวนะครับของเมืองนี้บอกว่าแมวหายไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาแมวกันคำใบ้คือหมุนติ้วติ้วและเห็นในเมืองเขาพูดกันว่าทะเลทรายนะครับเราจะลองไปทะเลทรายอ้าวจับได้แล้วอะไรเนี่ย คืออะไร คืออะไรอ่ะเข้าวิ่งไปแล้วขึ้นจับได้แล้ว คุณครับ
ครับผม
ฟังเพลงอะไร
อะไรนะฮะ
เธอเธอฟังเพลงอะไรครับ
ฟังเพลงอะไรอยู่อะฮะ
ใช่ครับ
วอเอฮะ
อ๋อวอเอ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับครับ
จะประลองกันครับสองคนนี้เอาแล้ววิ่งวนไปหนึ่งทีเอ้ยไม่ใช่ คู่นู้นไม่ใช่คู่เราหุยหุย ดูเขาตดออกมาเป็นสายฟ้าด้วยเมื่อกี้ยังไง อะครับยกที่หนึ่งตอนนี้ฟาดพัดกันแล้วโอ้โหอีกคนหนึ่งกระเด็นนะครับเพราะว่าโดนลมของพัดปัดเข้าไปเหมือนกับแมลงวันอุ้ยเข้ามาแล้วสวนด้วยหมัด หมัดแล้วยังไงจังหวะนี้โอ้โหตดออกมาเป็นสายฟ้าโอ้โหไฟช็อตในน้ำ
คอชะมุดเลยอุ
โอ้โหนี่ปลาในน้ำนี่ดิ้นแงกแงกแงกเลยโอ้โหโดนเลือดกระสุยเลือดเลือดฮะ เลือดกระชอกเอ้ยกระเซ็น <laughs> ล่วงข้าต้องหนีก่อนข้าต้องหนีก่อนเดี๋ยวข้าโดนลูกหลง
เดี๋ยวเจ้าจะโดนพ่อหลงนะ
ทำไมถ้าพ่อหลงต้องตามหาอะไรเนี่ย โอ้ยล่วง <laughs> โอ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเตะอุ้ยโดนไฟช็อตหนึ่งทีโอ้ยล่วงแล้วกูดูข้างล่างนี่แหละ โอ้โอ้อย่าครับผมมาดูโอ้โหโอ้โหเตะเข้าไปแล้ว ยังไงพัดพัดในมือเขาฟาดลมไปหนึ่งทีโอ้โหต่อยแต่หลบทันนะครับส่วนอะไรไงส่วนโอ้หมัดครับหมัด โอ้มีคนอยากมาดูข้างสนามมีคนนี่คือนารูโตะนั่นเอง
เดี๋ยว
โอเคฝ่ายผู้ชนะก็คือ พัดนะครับคุณชื่ออะไรครับขอสอบถามนะครับ
ชื่อคอนเสิร์ตครับ
ชื่อคอนเสิร์ตนะครับคุณคอนเสิร์ต
คอนสวย
คนสวยโอเคครับ
อย่าใช้ skill อย่าเอ้ยอย่าใช้วิชาจารในเมือง
ท่านโจนิน
งั้นผมจะจับไปขังคุกนะ
อุ้ย
คนที่เขาทำร้ายผมไง
ไปลานประลองไหมอยากดูจังเลย
ไปลานประลองกัน
งั้นขอลงไปดูขอบสนามเลยแล้วกัน
ตายเชื่อสิ
จริงเหรอท่านนารูโตะข้าจะนั่งดูนี้แล้วกัน โอ้ยมุมนี้มันไม่ค่อยเห็นนะดิ ลงไปดูข้างล่างดีกว่า เอ่อว่าแต่คุณฟังเพลงอะไรครับ
แล้วฟอร์มอะไรมา
กินข้าวแล้วครับ
อ๋อกินข้าวแล้ว แล้ว
ใช่ครับ
กินข้าวยังครับ
พอดีอาบน้ำเพิ่งเสร็จอะ
อืม
อ๋อทรงผมนี้ตัดมาร้านไหนครับ
อ้าวไปซื้อน้ำมา
ทำเล็บ ใช
อืมชอบไหมทรง่มูมูเลตเนี่ย
ชอบนะกีฬาบอลน่ะ
ชอบกินแก้วมังกร
เออบางวันผมก็ชอบไปอ่ะ
นั่นดีอยากกลับบ้านอ่ะ
อืม ซุดเตี๋ยวอ่ะ
ชื่ออะไรนี่ยังไม่รู้จักเลยเออ
ท่านนารูโตะข้าอยาก ข้าอยากประลองกับเจ้า
ท่านนารูโตะ
ได้เลยครับ
เอาเลย เอาเลยครับ ผมอยากดูฝีมือท่านอาจารย์นารูโตะ
เจ้าชื่ออะไรอะเจ้าชื่ออะไร
นะครับเขาจะสู้กันแล้วนะครับ ตึงตึงตึงดึง ตึงตึงตึงดึง ดึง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  ดึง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 เอ้ยนี่มันเพลงดราก้อนบอลนี่หว่าอ๋อแล้วครับ ตอนนี้เรียกว่าโอ้โหโดนฉลามงับคุณเอาตายแล้วเอาเอายังยังยังไม่ตาย แล้วยังไงต่อมานั่งชาร์จตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนั่งสมาธิ ตรงนี้ทำการเปิดโดม โดมนี้โดมประกรณ์ลำหรือเปล่า ไม่น่าใช่นี่ท่านนารุโตะเดินเข้ามาใกล้แล้วโอ้โหฟันผมแล้วอะไรเนี่ยอุ้ยอีกคนนึงวิ่งเข้ามาใส่ท่านนารุโตะแล้วโอ้โหจะโดนผมหรือไม่
โอ้ยโทษ
ไม่น่าโดนโอ้เรามาติดตามอย่างใกล้ชิดครับพ่นพลังไฟกับพลัง น้ำนะครับโอ้โหมีการวงมีการวาร์ปกันโอ้โหฉลามมันชอบงับคุณมาอีกแล้วครับเลยเอาเรียบร้อยนอนอีกแล้วครับ แต่ยังไม่ตายนะครับบอกเลยว่าทางท่านนารุโตะของเรานี่แกร่งจริงๆ นี่คือการต่อสู้ระดับโจนินนะครับและขั้นสูง โอ้โหมีการระเบิดอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยยังไงครับ โอ้ย ปล่อยพลังระเบิดไปแล้วเอาแล้วนั่งนั่งช้าสักครู่ ป้าไปหนึ่งที ฮึบห้ามหันอุ้ยมีการว้ามาตรงนี้ครับผมเรียกว่าเป็นการ step หลบ skill ของฝ่ายตรงข้ามนะครับตอนนี้ท่านนารุโตะได้คุกกับน้ำเรียบร้อย ลงมาชาร์จหนึ่งทีนี้เรียกว่าไม่เรียกหน้าเดินเข้ามาแทงดุ่มๆเลยครับ โอ้โหแล้วฝ่ายที่ชนะก็คือผมเองเป็นไงล่ะก็ดูเอาไว้นะ
<laughs>
ท่านเก่งมากเลยครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับท่านชื่อท่านมีชื่อว่าอะไรครับ
ข้าชื่อแดง
ฮะ แดงโอเคครับท่านแดงรู้สึกยังไงที่ได้กำลับท่านนารุโตะท่านนี้
จริงๆข้าไม่ได้ภูมิใจหรอกท่าน
โอ้โห นี่เป็นการหยามกันนะครับ
เพราะเพราะ เพราะว่าวิชานินจาของข้ามันเอาไว้ใช้กับศัตรูนะครับ
โอ้โหท่านมีวิชานินจาที่พูดออกมามีหลายเสียงได้ด้วยนะครับ สุดยอดจริงๆ
ก็ my head ใจแคลเฮ้ย
ไม่เป็นไร
อ๋อ
เราฮิวเลยเราฮิวเลย
อ๋อ
รอสักครู่ครับ
โอ้ยคุณโลเขาเจ้าชู้เนาะอุ้มสาวไม่เลือกหน้าเลยอ่ะ
ไม่ไม่เมื่อกี้ข้าจะแกล้งเขาท่านอะไรของท่าน
โอ้ แบบนี้ไม่ดีเลยนะครับเนี่ยไปอุ้มสาวเนี่ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
<laughs> โอ๊ย